สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ พอดีเห็นแวบๆขึ้นมานะครับใน Google Trend นะครับ มันบอกว่า กยศเกี่ยวกับกยศผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เลยเข้ามาดูในเว็บไซต์ของกยศนะครับก็คือพอเข้ามาดูแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับทางกยศเขาก็มีมาตรการนะครับช่วยเหลือ จากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็คือกยศ เขาก็มีมาตรการออกมานะครับ ก็คือลด พัก ผ่อนผันแล้วก็งดหรือว่าชะลอนะครับ ช่วยเหลือ ลูกหนี้นะลูกหนี้ที่ กู้ยืมกยศนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือต้องบอกว่ามันหนักจริงๆนะครับ เกี่ยวกับโรคของโรคโควิด -19 นะครับ มันกระทบไปทุกภาคส่วนเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางราชการนะครับที่ ยังช่วยแบ่งเบาภาระนะครับของประชาชนนะครับ ก็คือออกมาตรการ ช่วยเหลือนะครับ บางส่วน โดยส่วนตัวก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะครับ ก็รู้อยู่ว่า ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็เดือดร้อนกันนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ในส่วนของ การช่วยเหลือนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลิงก์รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description นะครับเผื่อท่านใดเข้าไปดูรายละเอียดไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ ก็คือลดเบี้ยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ลดเบี้ยปรับนะครับ จาก 7.5% เหลือ 0.5 นะครับ ก็คือใครที่น่าจะส่ง ไม่ครบตามกำหนดระยะเวลานะครับ มันก็จะมีเบี้ยปรับนะครับกยศก็จะลดเหลือ 0.5% นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรเพิ่มไหมอ๋อ เดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปดูดีกว่า นะครับโอเค ข้อ2นะครับ ข้อ2ก็จะหัก เงินเดือน เหลือ10 บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้น่าจะเป็นหักเงินเดือนคนที่มีงานประจำนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทำงานผมก็โดนหักเหมือนกันนะครับ เหลือ 10 บาท แต่ต้องไปดูเงื่อนไขนะครับว่า อ๋อนี่ไง ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนนะครับ ระยะเวลา 3 เดือนนะครับ ลองไปอ่านดูเงื่อนไข รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วก็มีลดเบี้ยปรับ 80% นะครับสำหรับกลุ่มผู้ยืมทุกกลุ่มที่ค้างชำระหนี้นะครับ และปิดบัญชีในครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่คนอยากปิดบัญชีนะครับ อาจจะส่งไม่ครบตามกำหนด นะครับ อาจจะลดเบี้ยให้ 80% นะครับ ลดเบี้ยปรับ 75% นะครับ เฉพาะ ผู้ กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ข้อ 5 พักชำระหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐ 2 ปี อันนี้ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าคนที่กู้ยืมแล้วก็ เรียน ก็ยังได้รับมีได้รับบัตรสวัสดิการ อันนี้น่าจะว่างงานหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนที่กู้ยืมกยศ.แล้วได้บัตรสวัสดิการของรัฐด้วย อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ทำได้ด้วยเหรอ โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไร มีอะไรอีกไหม มีผ่อนผันด้วยข้อ 6 นะครับ มีผ่อนผันการชำระหนี้นะครับ สำหรับคนที่ ชำระหนี้ปกตินะครับ ไม่ผิดนัดชำระนะครับ สามารถยื่น ผ่อนผันได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 5 กรกฎาคมรู้สึกวันที่ 5 หรือ 7 นี่แหละ ก็จะครบกำหนดชำระของแต่ละปีแล้วนะครับ น่าจะ 5 ก็ลองดูนะครับ ลองดูรายละเอียดนะครับ ผมจะไม่ลงลึกนะครับ เขาก็จะมีมาตรการช่วยอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับกยศ.นะครับ ที่ออกมาช่วยเหลือลูกหนี้นะครับ จาก กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ โอเคนะครับผม สำหรับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปอ่านกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ